ทริปนี้ถือเป็นการเที่ยวเกาะช้างครั้งแรกของผมเลยครับ เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในอ่าวไทย แล้วก็สวยมาก ที่เที่ยวทางธรรมชาติเยอะด้วยครับ คาเฟ่ก็เช่นกัน ไปดูบล็อกเที่ยวเกาะช้าง สาม วัน สอง คืนกับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ
สามคนเท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบบาทมิ้น
รวมรถด้วยไหมคะ
รวมรถยังครับ เอารถแล้วทำไมไม่เห็นรถให้
อ่า ได้ว่ะ ได้ว่ะ
ไหนบอกว่ารวมรถแล้วไง
ได้ว่ะ
รถแล้วนะรถแล้ว กลัวเขาเหงาไงเวลาคุยกับเออไม่ค่อยมีคนคุยกับเขาหลายๆคนเออผ่านมาจะมีคนคุยกับเขาบ้าง อยู่ริมเลยเฮ้ยแสดงว่าเราออกคันแรกปะ คือให้ไปขึ้นคันอื่น ให้ไปขึ้นลำอื่นคิดอีกเหรอดีเออ
เฮ้ยมึงเขาโบกแบบ professional
เออดู
เออ นี่ดูหักหมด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 หักโอเค
ด้านนี้หักหมดด้านนี้ ขอเปล่าเขานิ้วล็อก
การมาเกาะช้างเนี่ยง่ายกว่าหลายๆเกาะครับ เพราะเราสามารถขับรถข้ามเรือมาแบบนี้ได้เลย และเรือเนี่ยมีตลอดไม่ต้องมานั่งรอเป็นชั่วโมงครับ มาถึงเกาะช้างเนี่ยเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ทางขวานี่ก็จะเป็นย่านแบบคึกคัก รีสอร์ทเยอะ ชาวต่างชาติเยอะครับ ถนนหนทางคือดีมาก ไม่มีหลุมไม่มีบ่อสีชัดเจน ไม่โอ้โหใครเป็นผู้ว่าวะเนียนกริบเลย มีแมคโดนัลล์บิ๊กซีโลตัสเพียบครับ คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยก็ว่าง่ายๆ ที่พักของเราทริปนี้มากันที่ The Dewa เกาะช้างครับ รีสอร์ทหรูติดริมทะเลสไตล์บาหลีระดับ ห้า ดาว อยู่บนหาดคลองพร้าว ซึ่งนับเป็นหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะช้างเลย ออกแบบในสไตล์ rustic tropical นะครับ จะมีความปูนเปลือยผสมกับธรรมชาติในแบบ tropical ดูสวยเนียนตากลมกลืนกับธรรมชาติมากๆเลยครับ welcome drink นี่ก็จัดกระเจี๊ยบไปหนึ่งจิบครับ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะช้างแล้วนะครับผมที่นี่คือโรงแรมเดวานะครับเดวาหรือเทวานะเทวาและดอเด็กน้องที่นี่คือเทวาหรือเดวา
เดวา
เดวาโอเคครับผมที่นี่คือโรงแรมเดวานะครับถ้าพูดถึงโรงแรมที่เกาะช้างนะที่เดวานี่ก็จะเป็นตัวเลือกอันดับแบบต้นๆเลยนะครับเพราะว่าโรงแรมโทนสวยมากนะครับผมจะมีความเป็นแบบ dark ๆนิดนึงแล้วก็ใช้แบบปูนเปลือยนะครับแล้วก็แทรกกับพวกความเป็นต้นไม้ด้านหลังเหมือนเป็นไม้ๆเป็นซี่ๆเป็นยังไงอะที่อยู่บนพวกใบไม้ต่างๆนะครับนี่และนี่คือห้องพักของเรานะครับเป็นใบไม้ที่แบบนี้แล้วก็คลุมด้วยผ้าดำอีกทีนึงดูแบบเฮ้ยสวยเออแบบดีไซน์สวยมากเลยนะครับ
ห้องพักของเราจะเป็นห้องพักแบบวิลล่าครับ เป็นห้องทรงกลมที่แบ่ง space ระหว่างห้องนอนกับโซนห้องน้ำอย่างละครึ่งนะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครับในสไตล์โรงแรม ห้า ดาว มีแอร์ ทีวี ตู้เย็น มินิบาร์ โซฟา โต๊ะเขียนหนังสือต่างๆ ด้านนอกก็จะมีระเบียงไว้ดูวิวและเห็นสระว่ายน้ำด้วยครับ บรรยากาศดีเลย ส่วนฝั่งห้องน้ำอีกด้านหนึ่งก็จะใหญ่เท่าห้องนอนเลยนะครับ มีอ่างอาบน้ำโซน shower และอ่างล้างหน้าให้ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็แยกระหว่างห้องอาบน้ำกับห้องสุขาเป็นสัดส่วนดีครับ เราก็ออกมาถ่ายรูปเล่นข้างนอกกันดีกว่าครับ
พระอาทิตย์กำลังสวยเลยเนี่ย แสงเนี้ย ยืนตรงนี้ยืนด้วยกันมึงไปยืนตรงนั้น
นี่เอออยู่นี่
ฝากกุญแจฝากมือถือ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ ตอนแรกก็จะไปสระว่ายน้ำแต่ฝรั่งแก้ผ้าเพียบนะถ่ายไม่ได้เราก็เลยไปอีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่ก็คือโซนริมทะเลครับ ที่บรรยากาศดีมากๆ หาดทรายขาวเนียนตาสวยเลย หาดคลองพร้าวนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามอยู่แล้วครับ ดูจากภาพมุมสูงเนี่ยก็จะเห็นสันทรายเนี่ยโอ้โหอย่างสวยเลยนะ และน้ำนี่คือใสปิ๊งเลย ลงไปเล่นได้สบายมาก เราสามารถเห็นพระอาทิตย์ตกดินได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีโขดหินมีมุมสวยๆให้คนที่ชอบถ่ายรูปอย่างผมนี่ก็รัวชัตเตอร์กันไปเลยครับ จุดนี้โอ้โหสวยมากๆ
โอ้โหวิวพระอาทิตย์ตกนะครับโอ้โหโคตรสวยเลยนะครับตรงเกาะกูดเกาะช้างแล้วก็เกาะหมากนะแถวเนี้ยผมมากี่ทีนะพระอาทิตย์ตกคือแบบสวยลืมอ่ะแบบสวยมากท้องฟ้านะครับก็จะกลายเป็นสีออกแบบชมพูม่วงม่วงนะครับโอ้โหแต่คืนนี้ฟ้าเหลืองแน่นอนเห็นฝรั่งนะครับแต่ละคู่เดินไปตรงริมทะเลแล้วก็ดำน้ำลงไปกันนะไม่รู้ทำอะไรกันนะฮะโอ้มึงดูตรงนั้นดิริ้วอะริ้วชมพูอะสวยมากโอ้แล้วเราก็เดี๋ยวมานั่งกินลมชมวิวแล้วก็ดินเนอร์กันนะครับตรงพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ครับโอ้โหสวยจับจิตจับใจฮะโอ้โหนี่ดูพระอาทิตย์ตกนะครับแบบนี้โอ้โห ตาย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 แล้วสำหรับเพื่อนที่ไม่ค่อยมีเวลานะก็อาจจะไม่ค่อยได้มาที่นี่นะครับพวกหมอยามพยาบาลต่างๆนะทำงานเป็นกะนะผมมีทริคนะครับก็คือว่าให้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับเราก็จะมีเวลามากขึ้นนะครับผมลาเวนเดอร์ นี่ครับโต๊ะเรานะพิเศษสุดๆนะครับเพราะว่า
นี่ อา สองสองสอง
มีสามเก้าอี้
ตกเย็นเนี่ยเราก็มานั่งดินเนอร์ชิลๆริมชายหาดที่เดอะบีชร้านอาหาร feel บาร์ที่เสิร์ฟบาร์บีคิวซีฟู้ดเครื่องดื่มค็อกเทลม็อกเทลต่างๆ แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะครับ แสงพระอาทิตย์นี่คือโอ้โหโรแมนติกสุดๆครับ เวลากินนี่เราก็จะเลือกอาหารจานหลักมาหนึ่งอย่างนะ ส่วนพวกสลัดซุปข้าวต่างๆนี่ก็เติมได้ไม่อั้นเลย moment นี่คือรู้สึกว่ามันเป็นค่ำคืนที่พิเศษมากๆเลยแหละครับใครไปนี่ก็ไปลองดินเนอร์กันตรงนี้ได้ครับ
อาหารทะเลเขาสดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติดีมากเลย
อาจจะแบบฟิตเนาะ
อืม
หรือแบบอะไรเงี้ยไม่ค่อยนี่แต่ที่เนี้ยคือแบบ อาหารสดทุกอย่างเลย ปลาหมึกคือเด้งในปากอะ
ใช่ใช่
หอยเชลล์เป็นไงหอยเชลล์
กำลังกิน
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
แต่เรากินมาสองตัวแล้วดี
อะไร
เรากินไปสองตัวแล้วไง
อืมก็คือใกล้จะหมดแล้วแหละ
อืม
เราว่าเขาย่างดีอ่ะ
ไม่มึงของมันสดด้วย
ไม่เพราะของมันสด
อืม
อืม รู้เลยว่า
หอมเลยอ่ะ
ของสดอ่ะ
ใช่สดทุก
อืม
หอมมันหอมเนย
อย่าง
และซุปฟักทองของผมนี่อย่างชอบเลยนะ กินไปกินมาสักพักอ้าวเฮ้ยโอ้โหมีโชว์ควงกระบองไฟให้ดูด้วย ไปดูหนุ่มฮอตแห่งเกาะช้างกันครับฮอตกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอเค ตอนนี้อยู่ในห้องนอนเรียบร้อยนะครับผม เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมาอร่อยมาก
แต่ร้านนี้อร่อยจริง confirm
อืม ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่า ปกติโรงแรมอ่ะเราไม่ค่อยเจออาหารที่แบบว่า ดีๆเท่าไหร่มันจืดๆอะไรเงี้ย แต่แต่ที่นี่แบบเออรสชาติดีอร่อย
ไม่ใช่มันจืดอย่างเดียวปกติเราไปโรงแรมเราจะเจอซีฟู้ดที่มันแบบว่าไม่ค่อยสดอย่างนี้ไง
อืม
แต่ที่นี่คือสดทุกอย่างอะ
ที่ชอบอีกอย่างนึงคือว่าพระอาทิตย์ตกเนี่ยสวยมากนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะตื่นไปตรงสระน้ำกันคือตอนตอนแรกว่าจะถ่ายแต่ว่าโอ้โหฝรั่งแก้ผ้ากันเพียบเลยนะครับฝรั่งงานดีมากแต่ละคนผมเห็นซิกแพคแต่ละคนโอ้โห
ไม่ได้มองผู้หญิง
โอ้ย
โปรดโฟกัสว่าไม่ได้มอง
<laughs> เออหล่อดูดีแล้วก็ประมาณสักสามสิบกว่าๆกำลังโอเคเลยนะฮะ
ไม่มีหกสิบเจ็ดสิบอ่ะเขาก็ยังแบบว่า good looking อยู่เลย
อ๋อเออพรุ่งนี้เช้าเขาก็น่าจะเดาว่าน่าจะไม่มีใครมาที่สระน้ำเราจะได้แบบถ่ายรูปกันตรงสระน้ำกันแบบสบายใจนะครับโอเคพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อครับผม
Maybe I was blind, known you forever while I tried to find someone that could be my great love. Right in front of me, I didn't realize you were my dream. So you took me by surprise. Oh yeah. Even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah. Even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah. Ooh, yeah.
โอ้มุมถ่ายรูปเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆศิลปะอะไรต่างๆแล้วก็การตกแต่งก็จะมีความเป็นแบบบ้านหลีหน่อยๆนะธีมของโรงแรมเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความแบบ dark ๆนิดนึงแต่ว่าถ้าจะแบบให้นางแบบดู dark ๆผิวดำๆนะครับโดนด่านะครับผม เวลาจะถ่ายธีม dark ๆดำๆส่วนใหญ่ผมก็จะไปเลือก background ด้านหลังนะครับใน Lightroom นะเออเราก็จะเลือก background ด้านหลังแล้วเราก็จะกดสีให้แบบเข้มๆลงไปแบบมืดๆลงไปเลย เพื่อทำให้ตัวแบบก็จะดูเด่นขึ้นด้วยนะครับก็จะเข้าคอนเซปต์กับโรงแรมอีกดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับที่เดินจนปวดขาแต่ว่าพวกนางก็ยังจะอยากถ่ายรูปนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปกินข้าวกันก่อนครับผมไปโอ้โห
สำหรับอาหารเช้าเขาจะตั้งชื่อไว้ว่า The Restaurant ครับ ซึ่งเขาก็เปิดบริการให้ลูกค้าทั่วไปด้วยนะ รายอาหารเยอะมากครับ ทั้งแบบ American breakfast ก๋วยเตี๋ยว โซนสลัด โซนผลไม้ และทีเด็ดเลยก็คือขนมจีนนะครับ โอ้โห เป็นแบบทุกคนลงความเห็นด้วยกันเลยว่าอร่อยมากครับ และไม่น่าเชื่อว่าเช้าขนาดนี้นะครับ แต่ที่นี่ดาวเยอะมากเลย โอ้โห ดาวเพียบเลย
เออ
โอ้ สองใบเลยเหรอ
โดบโดบ โดบโดบ
โอ้จริงๆกูก็มีนะสองใบอ่ะ
ไหนดูดิ
อย่าเลยไม่เป็นไร พอเจอประเจอไปหน่อย
อร่อย อร่อย ทั้งนั้นเลย
ที่เดวาเนี่ยก็จริงๆก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากครับทำไม่หมดจริงๆนะ ไว้มีโอกาสจะมาทำกิจกรรมรอบต่อๆไปครับ และต่อไปเราก็จะไปเที่ยวน้ำตกกันบ้างครับ ไปหาความชุ่มฉ่ำกันหน่อย น้ำตกอะไรวะ ลืมชื่ออีกแล้ว
นี่ฮาว
เอามา มึงพูดภาษานี้เขาเก็บมึงสองร้อยนะ นี่ไงพี่เขาบอกว่าถ้ามึงพูดหนีห่าวมา ไม่เปลี่ยนบัตรนะบัตรละสองร้อย
สองร้อยเลย เฮ็ดหยังเดี๋ยวมาเฮ็ดหยังอันนี้ได้เลยร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่
มึงได้ถามเขาหรือยังว่าเราเดินไปเนี่ยใช้นานหรือเปล่าหรือยังไง
ประมาณสี่ทุ่มได้กลับ
ฝรั่งแต่ละคนที่เดินออกมาก็คือเหนื่อยมาก
เหงื่อแตกมึง
มึงมึงเอาดีๆมึงถามเขาหรือยัง
สามร้อยเมตรใกล้ๆ
โอ้ยสามร้อยเมตรเอง
อ๋อสามร้อยเมตรใกล้ๆถ้าใครบ่นตบปากนะ
แอนห้าร้อยเมตร
หกร้อยเมตร
โอ้ย ยังไงคะพี่พูดดีๆค่ะ
ผมเห็นคนเดินมาหอบๆทุกคนเลย
มันไกลไหมคะ อ๋อ ทำไมหอบอะคะเดินออกมา
อ๋อ
เนี่ยหลังมึงเนี่ย
เดินออกมาตัวลายเป็นแถวเลยจ้า
<laughs> เป็นเท้าแสนปมเลย ไม่กูยัง
อ้าปาก
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ปากเหม็น
เออมันชอบไปกัดคอไอ้เฟรมเว้ย รีบเดินเถอะ
ตามธงไปตามธงที่อู้ชูไปเราลูกเสือ
ไม่หรอกเต่ามันแตกมันก็เลยชูแขนให้จักรแล
นี้เราถึง first station แล้ว
อ้าวโห first station แล้วนะครับ
ปะกลับ เออเขาบอก
จูริอูมันเหมาะกับเดินเข้าป่าเหรอวะเนี่ย
ไม่บอกแล้วให้ทำไงกูเช็ค
ชายทะเล
กูเช็คอินผิดให้กูทำไงอะ
เนี่ยกูเห็นเดินมาแต่ละคนหอบๆทั้งนั้น อันนี้สองข้างทางนะโอ้โห คือแบบว่าไม่ได้เป็นทางเดินเท่าไหร่เลยนะเป็นแบบหินเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ตะปุ่มตะป่ำอยู่เหมือนกันนะครับเวลาใครมาที่นี่ใช้รองเท้าผ้าใบน่าจะเหมาะสมสุดนะครับ รากไม้เยอะแยะนะแต่ว่าธรรมชาติมากเลยข้างๆก็จะเป็นแบบลำธารนะน้ำตก โอ้ยก็เดินออกกำลังกายพอแบบพอได้อยู่เหมือนกันครับผมนี่นะครับฝรั่งของเรานะ <laughs> โอเค นี่ไม่เหนื่อยด้วย โอ้โหอายุเยอะๆแล้วก็ยังมากันได้นะครับโบกไม้โบกมือทักทายนะครับ
เจมใครว่าเขาอายุเยอะเขายังเด็กหน้าเด็กกว่ามึงอีก
ฮะจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเขาดูอายุเยอะเมื่อกี้ผมขาวแล้วนะ
มึงก็ผมขาว
โอ้ย กูไม่ได้ผมขาวแต่กูหน้าแก่เฉย
น้ำคือใสแล้วก็ปลาเยอะมากครับ เอาขาจุ่มลงไปนี่ปลาตอดกันตุ๊บๆๆเลยฮะ ผมนี่เดินแบบนี้บ่อยๆก็เริ่มอยากเดินเที่ยวแบบขึ้นดอยหาหาดอยสวยๆถ่ายอะไรอย่างงี้นะ ใครอยากให้เที่ยวสุดตัวไปขึ้นดอยไหนก็บอกมาได้นะครับ อยากไปก่อนที่จะแบบไม่มีแรงเดินแล้วอะ
เมื่อกี้เดินผ่านฝรั่งนะครับถามว่าใกล้ถึงหรือยังนะครับฝรั่งบอกว่า so close ก็ close ก็แปลว่าปิดนะแสดงว่าโอ้โหน้ำตกแห่งนี้ก็ปิดทำการเรียบร้อยนะ
แหล่งน้ำแห่งชีวิต
แหล่งน้ำแห่งชีวิต เราก็มีนะแหล่งน้ำแห่งชีวิต
น้ำตกคลองพลู
โอ้มึงตุ่มน้ำใสขึ้นขาแล้วนะ
ขานี่พองหมดแล้วตอนนี้ เชื่อ
โอ้ยในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว น้ำตกคลองพลู โอ้โหเสียงในป่านะครับ เหมือนคนเป่านกหวีดตลอดเวลา มิ้นอนาคตต้องไปเกิดเป็นนกหวีดแน่เลยอะ สมกับที่เขาบอกว่าน้ำตกนี้ดังมากนะ นี่เวลาฝรั่งเขาเดินมากันกับเพื่อนๆมากับแฟนนี้นะ เขาก็จะแบบว่าถือหนังสือปุ๊บเดินดูต้นไม้จดจดจดโอ้โห ไอของเรานี่ยุถ่ายรูปเร็วโพสท่าเร็วโพสโพส ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันจริงๆมึงงูอะไรวะอย่างเงี้ย
งูเขียวเมื่อกี้เห็นงูเขียวหางจิ้งจอก
อุ้ยทำไมตาโตสวยจังเลยนี่งูอะไรวะน่ะ
เห็นป้ายติดเมื่อกี้คืองูเขียวหางจิ้งจอกอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอเขาสามารถติดป้ายไว้ได้งั้นเลยเหรอ
เออจริงกูเห็น
มันเดินอยู่โดนงูฉกทำไม
เขามีป้ายให้อ่านเราก็ไม่ได้เดินเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอนะ แล้วเนี่ยกูหัวใจวายจะทำยังไง เฮ้ยผัวกูต้องคิดถึงแน่เลยถ้ากูเป็นอะไรไป
โดนงู
อีแฟน
มึงถ้างูมันฉกตัวนั้นได้นะตัวมันใหญ่มากเลยนะ
กูไม่ได้คิดว่ามึงงูฉกกูคิดว่า มึงนี่แหละ แน่นอน
แล้วมึงจะตกใจทำไม
มึงมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์
อ๋อ
เฮ้ย
และเดินกันมาเหนื่อยๆก็ต้องมาแวะพักคาเฟ่กันหน่อยครับ ที่นี่ชื่อว่าอารามคาเฟ่เกาะช้างครับ เป็นคาเฟ่ที่อูเนี่ยหาใกล้ๆกับน้ำตกที่เราเดินมานี่แหละ มาแบบไม่คาดคิดอะไรนะ แต่พอได้สั่งเครื่องดื่มอาหารต่างๆมา มาลองกันดูนะเฮ้ยโอ้โห ว้าวเลยนะฮะ เวลาไม่คาดหวังอะไรนี่ก็จะเจออะไรที่เซอร์ไพรส์ตลอดนะ ทั้งน้ำทั้งขนมถือว่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปแบบกรุบๆกริบๆเล็กๆน้อยๆครับ
อารามนี่เป็นของเอกชน แต่ถ้าเป็นของรัฐบาลไปเลยนะ
เป็นวัด
มันรู้ได้ไงวะ โอ้โห
มีการพ่นออกมาด้วยเอีย
เฮ้ย มึงจะทำให้ร้านเขาดีขึ้นหรือว่าทำให้แย่ลง
อร่อย
โอ้โห
อืมอร่อยมึงเอาไปเลย
ช่วงนี้มันเป็นแบบที่เรามาเป็นช่วงปีใหม่นะเขาก็จะตกแต่งแบบว่ามีพวกนะ glitter อะไรต่างๆนะครับ ปกติก็ดูมินิมอลดีแต่ว่า <laughs> มันพอมันเป็นคริสต์มาสนะมันก็เลยไม่ค่อยแบบมินิมอลเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเราก็จะไปที่ AWA รีสอร์ทนะครับ ก็จะเป็นเครือเดียวกับ Dewa นะ แต่ว่าก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งที่ไม่เหมือนกันเลยครับ ลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ที่ AWA เกาะช้างจะเป็นรีสอร์ทติดทะเลนะครับ คอนเซปต์ที่นี่จะเป็นที่พักสไตล์ Oriental Zen คือมีความเซนผสมผสานกับความตะวันออกเบาๆครับ มาถึงนี่ก็เจอประตูจีนโบราณอันใหญ่อันนี้เลยนะโหเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย ด้านในก็จะเป็นล็อบบี้ขนาดใหญ่นะครับ ดีไซน์คือเรียบหรูสูงโปร่ง มีลวดลายฉลุสีงาช้างดูแบบ grand มาก ให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายมากครับ จากนั้นเราก็เตรียมตัวเข้าห้องพักกัน เราพักกันที่ห้องโซนสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งเป็นวิวที่ผมเนี่ยชอบที่สุดเลยนะฮะวิวสระว่ายน้ำ ตัวโรงแรมนี่ก็คือร่มรื่นมากนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้เต็มพื้นที่เลย ได้ feeling ธรรมชาติมากๆครับสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะทอดตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
โอ้ที่พักค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งในโทนสีขาวมีความเป็นเทาๆ แล้วก็แทรกๆด้วยฟ้าๆนะ เออจะแตกต่างกับที่ Dewa เมื่อกี้เลยนะครับ แบบคนละโทนกันเลยนะ สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวนี้นะเพจปลอมนะ เยอะมากเลยนะ เวลาที่เราจองรีสอร์ทต่างๆนะ แม้แต่ผมเองนะครับ เวลาจองเนี่ย อย่างใน Facebook นะ ก็เข้าไปดูในเพจของเขานะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับนะ เราก็กดเข้าไปดู แล้วก็ด้านล่างมันจะมีเขียนว่าความโปร่งใสของเพจ ถ้าพวกนี้มีประวัติการเปลี่ยนชื่อบ่อยๆคือสันนิษฐานเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยไลค์เยอะๆ เออไว้ใจได้หรือเปล่า ไม่ได้เนอะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเดินสำรวจโรงแรมนี้กันหน่อยครับว่ามีมุมถ่ายรูปตรงไหนสวยๆบ้างเดี๋ยวจะวางแผนแล้วก็จะถ่ายรูปเล่นกันครับผมไป
โอ้ยย้วยหมดแล้ว
กี่ขี้หมดยังเนี่ย
หมดตั้งนานแล้วเวอร์ เกินไป
หายใจหายใจออกมาหมดเลยสัส กูดันขับออกมาลมออกมาหมดเลย
ที่ awa เนี่ยจะมีข้อเสียแค่ว่าไม่มีหาดนะครับ แต่มันก็นับเป็นข้อดีเหมือนกัน เพราะว่าเวลาไม่มีหาดก็จะไม่มีคนอื่นมาเดินเพ่นพ่านกันตรงโซนของเราครับทำให้ที่พักของเราเนี่ย private มากๆ มีแต่แขกของทางโรงแรมเท่านั้นเลยที่จะอยู่จุดตรงนี้ได้ครับ
นะการตกแต่งก็สไตล์มีความเป็นจีนๆเล็กๆนะครับผม แต่ว่า พระอาทิตย์ตกโอ้โหวันนี้นะครับผม แม้จะมีเมฆบ้างอยู่เล็กน้อยแต่ว่าสวยมาก อื้อหือสักพักหนึ่งสามสองหนึ่งอื้อหือตาจะบอด
และเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆ sunset เนี่ยผมแนะนำให้มาชมกันเลย ไม่รู้ทำไมนะโซนตะวันออกมอง sunset ได้สวยมากๆ ท้องฟ้าแบบเคลียร์ๆปล่อยใจสบายๆ แค่นี้ก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากวันที่เหนื่อยล้าเสียเหลือเกินเลยครับ เสยผมไปหนึ่งที อื้อหือ
ที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าเซตนะเมื่อกี้ผมสั่งเป็นแบบว่าเก้าเก้าเก้านะครับแล้วก็เป็นแบบ seafood plate นะสลัดพวกผักพวกข้าวน้ำซุปต่างๆก็คือฟรีหมดเลยนะครับเฟ่ ครับผมอร่อยเลยครับผม <laughs> ทำดีเลยอร่อยครับผม
แล้วพี่ๆที่เนี่ยบริการน่ารักมาก
อ่า น่ารักมาก
service ดีทุกที่เลยทั้งที่
ครับ
Dewa แล้วก็ awa ด้วย
แนะนำนะครับมาสิบคนนะครับแล้วก็สั่งอาหารซีฟู้ดนะครับแล้วก็นอกนั้นเก้าคนซัดข้าวเปล่านะครับ <laughs> ข้าวกระเทียมซุปฟรีหมดเลยนะฮะ
อร่อย
อืม
ซีฟู้ดเขาสด
อืม
เออสดอีกแล้วอะ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดดี
อืมคือตั้งแต่ Dewa แล้วอะก็มาดีแล้วแบบมันก็ดีไปหมดเลยอะ
ไม่เราก็ดี
อืม
ไว้ใจได้เลยเรื่องอาหาร
ข้าวกระเทียมเนี่ย กินเปล่าๆก็คืออร่อย อืม
จริงๆอะตักน้ำปลาพริกมาเพื่อว่าเออ
เผื่อมันจืดอืม
ข้าวผัดเนาะเราจะจืดส่วนมากจะจืดแต่อันนี้คือกินข้าวเปล่าๆอร่อย
อืม อร่อยเลย
อืมแนะนำได้เลยนะครับมาทานอาหารที่เอ่อตรงที่โรงแรม awa ได้แล้วก็
ใช่ ไม่ต้องออกไปทานข้างนอกเลย
อันนี้อร่อยโดยไม่ได้อวยนะคะ อร่อย
อืมอร่อยไม่ได้อวยเลยแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินโคตรสวยเลย
เออไม่ได้อวยจริง
อาหารทะเลสดมาก
ครับผม
ๆคือปลาหมึกอะสดปกตินะโรงแรมไปนะกินแม่ง
ชอบเจอเละๆเหรอ
เออมันไม่สดเนาะอันนี้คือเด้งสู้ฟันมาก
อื้อฮือ หลังจากที่ผมนะฮะพยายามนะครับผมไถ ไอ จี นะของ awa รีสอร์ทแห่งนี้นะครับผมก็ค้นพบว่าก็จะมีช่วงข้างหลังนะโซนพระอาทิตย์ตกที่เป็นโซนหินแล้วก็ที่เรากินข้าวกันเมื่อกี้แหละเออสวยมากๆนะก็ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีโซนข้างหน้านะครับที่เป็นประตูสีขาวใหญ่ๆเลยสวยมากนะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ยสาดแสงเข้ามานะก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปถ่ายรูปกันที่ตรงประตูใหญ่ๆนะแล้วก็โซนสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็อุปกรณ์ในทริปนี้นะผมขนมาทั้ง เอ เซเว่น เอส สาม นะครับแล้วก็มี ดี เจ ไอ Action ด้วยนะ โฟร์ นะแล้วก็ ดี เจ ไอ เอ่อ Pocket สาม นะครับโอ้โหมาแบบเพียบเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Zoom Camera นะครับผมใครที่อยากสนับสนุนเที่ยวสุดตัวก็สามารถสนับสนุน Zoom Camera ได้นะครับมีทั้งหมดแปดสาขาทั่วประเทศนะครับและก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับที่เว็บไซต์ของเขานะครับเวลาซื้อนี่ก็สามารถกรอกโค้ดส่วนลดได้ด้วยนะครับก็ไปเลือกจิ้มโค้ดนะครับแล้วก็เลือกโค้ดส่วนลดที่แบบเยอะที่สุดเลยนะครับถ้าให้ดีก็บอกว่ามาจากเที่ยวสุดตัวด้วยนะครับเผื่อเขาจะแบบแถมนู่นแถมนี่ให้อีกเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวไปดูแสงสวยๆแล้วก็ชุดว่ายน้ำของนางทั้งสองคนกันพรุ่งนี้ครับผมนอนไป
I see the candles come as the year gone by. Dear Christmas, I want you so, but I don't need the presents, just wishing for snow and some company by those that I hold close. So Christmas, no need to be perfect, just don't wanna be here alone. Mm, I don't wanna be here alone. No need for no presents.
ค่ะ แล้วทริปนี้เราก็มากับชุดว่ายน้ำแบรนด์ Coloris นะคะ คือเราใส่มานานแล้ว
ประจำ ใช
ใช่
เราเป็นลูกค้าของเขามานานแล้ว
่
ไม่ว่ารูปร่างของคุณผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแบบไหน
จะเป็นยังไง แบบแบบในการทำชุดว่ายน้ำออกมา
เยอะ มากๆ จะบอกว่าจริงๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสที่หุ่นดีหรือหุ่นไม่ดีนะคะ แค่เรามีความมั่นใจนะคะ เราก็สามารถเลือกชุดว่ายน้ำที่เหมาะกับร่างกายตัวเองดีไซน์
แบบดีไซน์คือทันสมัย
ไม่ซ้ำวัสดุในการใช้งานของเขาดีมากนะคะ วัสดุของชุดว่ายน้ำเขานะคะทำทำมาจากวัสดุรีไซเคิลด้วย
ใช่
เป็นแบรนด์ชุดว่ายน้ำรักโลกอ่ะ
อืม รักโลกค่ะมี
มีชาวต่างชาติท่านหนึ่ง
ใช่ เดินเข้ามาถามว่า
นะคะที่ ชุดว่ายน้ำจากที่ไหนแบรนด์อะไรสวยจังชุดว่ายน้ำของเขาคือมีหลายแบบอ่ะเออไปเลือกดูได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ ผ้าก็ดี อืม
ทำไมแถวนี้ไม่มีคนมาเล่นน้ำเลยครับ
ก็มึงทำอย่างนี้ไง
อยากได้พื้นที่ส่วนตัว
Dear Christmas, I want you so, but I don't need the presents, just wishing for snow. Be alone. No need for no presents.
เป็นที่พักที่สวยมากเลยครับ บรรยากาศดี ตอนเช้าก็จะเป็นห้องอาหารด้านริมหาดนะครับ หลายอาหารหลากหลายครับ มาเที่ยวกันหลายคนนี่ก็สนุกนะ แต่ยิ่งโตเนี่ยก็รวมตัวกันยากครับ ใครมาเที่ยวกับผมได้นี่ก็แสดงว่าเวลาว่างตรงกัน ก็ต้องลุ้นกันไปว่าแต่ละ อี พี เนี่ยจะมีใครมาบ้างครับ
มักกะโรนีครีมเห็ดเป็นยังไง
อร่อย รสชาติเข้มข้น อืม
รอ
อืม ไม่เลี่ยน
ต้องลองซะแล้ว
อืม
ครับผมตอนนี้ก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับที่พักนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเพราะราคาเท่าไหร่นะยู
พันแปด
เริ่มต้นประมาณพันแปดร้อยเท่านั้นเองนะแล้วก็เรื่องของดีไซน์นะโอ้โฮสุดยอดนะครับ
เริ่มต้นพันแปดเท่านั้น คุ้มค่าเกินราคา
แล้วก็พวกแบบประตูข้างหน้าแล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกอ๋อแล้ววันนี้ก็ถ่ายรูปเยอะมากยิ่งมากับอูนะครับผมจะได้รูปประมาณ พันสามร้อยยี่สิบเจ็ดรูปนะครับผม
ไม่จริงไม่จริงไม่ก็แต่โรงแรมเขาอะ
อืม
เออด้วยราคาเท่านี้นะคะ เริ่มต้นแค่หนึ่งพันแปดร้อยแต่ว่ามุมถ่ายรูปอะ
ก็คือได้ หนึ่งพันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยรูปเช่นกันใช่
แตกต่างกันอย่างชัดเจนทั้งสองโรงแรมแล้วแต่ว่าใครจะชอบนะ
ใช่ใช่มีเอกลักษณ์
สไตล์ขาวกับสไตล์ดำ
ใช่แต่รับรอง
อืม
รูปสวยใช่
สวยทั้งสองที่ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปจบกันที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านข้าวกลางวันก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันครับ
และมื้อปิดทริปมากันที่ครัวคาราทีนะครับ เป็น unseen เลยนะ มาจากการแนะนำของคนในเกาะช้างเองเลย เป็นห้องอาหารที่อยู่ในโรงแรมอีกทีนะ ดูเรียบๆธรรมดาธรรมดา แต่รสชาตินี่คือเป็นแม่ครัวระดับตำนานนะครับ ส่งต่อสูตรมารุ่นต่อรุ่นเลย บอกเลยว่าฝีมือระดับพระกาฬฮะ
แซ่บจัดจ้านมากปลาหมึกก็สดเด้ง
อือหือ อืม
กระเทียมก็เยอะ
โอ้โหชอบตรงกระเทียมเยอะเนี่ย
ปลาเนี่ยมันอร่อยตั้งแต่ท็อปปิ้งมันละ เป็นกระชายทอด
เออท็อปปิ้งแปลกว่ะ
กระชายทอด
เป็นกระชายชุบแป้งทอดท็อปปิ้งบนปลา
เออดีไม่เคยเห็นอะ
ไม่เคยเห็นหรอกไม่เคยกินปกติมันก็ไม่กินกระชายสดนะ แต่เขามาทอดแล้วก็แบบ
ตอนแรกนึกว่าเห็ดเข็มทองเว้ย
ความจริงอะเขาเออ ตอนเนี้ยฟูอันเนี้ยกินเล่นกินเล่นจนเหลืออยู่แค่นี้ละ มะม่วงก็เลย อร่อยแบบไม่อวยนะ อร่อยจริง
ทริปนี้อาหารถือว่าถูกใจหมดนะ ทุกมื้อเลยที่เรากินกัน
อืม
อะไร
คืออืมน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มึงก็กินแล้วก็ไม่ยอมจิ้มกูบอกแล้วว่าให้จิ้มด้วย
เขาไม่จิ้มก็อร่อย
ต้องกินไม่เออไม่ต้องคิดว่าอร่อยแต่พอคิดว่าอร่อยไง
เผื่อแบบว่า ใครพาเด็กมาก็คือกินได้เลยอ่ะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเพราะน้ำจิ้มมันมีพริกอยู่แล้ว อร่อย
ครัวคนละทีใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มิส โอ้โห
คาราที
ครัวคาราทีครับผมแนะนำนะครับ ไม่ใช่คนละที
ใช่ร้านอยู่หน้าถนนติดถนนเลย
อืม
คนจะอาจจะแบบว่าเออผ่านไปผ่านมาแล้วแบบเออร้านนี้จะอร่อยไหมมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเถอะ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เข้ามาเลย
อร่อย
อร่อย
จบแล้วสำหรับทริปมาเกาะช้างครั้งแรกของผมเลยนะครับ ประทับใจมากๆ ความเจริญความยิ่งใหญ่ของเกาะความสวยงามของธรรมชาติ และรีสอร์ทสวยๆในสไตล์ที่แตกต่างกันไป ก็ทำให้เราได้พักผ่อนแบบเต็มที่เลยครับ ใครไปเกาะช้างก็อย่าลืมคิดถึงโรงแรมเดวาและ awa นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกัน และเจอกันคลิปหน้ากับผมเซมเที่ยวสุดตัวครับ
แล้วนะคะทริปนี้เราก็มากับชุดว่ายน้ำของแบรนด์ Coloris นะคะ นี่
ทำไมพูดอ่ะ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวคิดก่อน
จบแล้วเหรอ โอเค ขอบคุณครับ
อ่ะไป กระเจี๊ยบ
อ๋อ อยากกินน้ำใต้ศอกใช่ไหม
ทำไม แกน่าจะกินน้ำใต้ซอกฉัน อันดาอันดามัน
อันนี้เพลงอะไร
เซม ถ่ายทำไมเดี๋ยวโดนติแกถ่ายแกจับผิดฉัน
อะไร โอ้ย นี่คือการพักผ่อนของจริง แล้วก็ลุกขึ้นมาตบกัน
ตบมันอะ
มิ้นยุเขาหนักไม่ใช่เหรอ
ขอโทษค่ะ
โอ้เตามึงมาแล้ว มึงเตรียมลงไปนอนตรงเตาได้แล้วดูหน่อย
เบอร์ตองเหรอเราอ่ะ
ไม่เอา เอาใหม่ กดละ
ตะโกนว่าเหินฟ้าด้วยนะ
ถ้าเสยผมอีกแล้ว
มันเป็น signature ของเขาอะ คือถ้าคลิปไหนเขาไม่มีเสยผมอะก็จะไม่ใช่เขาไง เขาเรียกว่าอะไรมันผิด concept มันสะบัดด้วยสะบัดด้วย เออทัดหูทัดหูทัดหู ทัดหูค่ะทัดหู
พอแล้วเดินกลับมา เดินเป็นแป๊ะเลย
มึงหน้าแก่มาตั้งแต่เด็กหรือว่ามันเพิ่งมาแก่ตอนนี้